หลายคนเคยสอบถามมาว่า Saint Matthew เนี่ยรุ่นท็อปสุดเนี่ยคือรุ่นอะไร วันนี้เราจะมาคุยเรื่องกีตาร์รุ่นท็อปสุดของแบรนด์ Saint Matthew ต้องเท้าความอย่างนี้นะครับว่า Saint Matthew เองเนี่ยเป็นแบรนด์คนไทยที่สร้างแล้วก็ใส่ใจในงานประกอบเป็นอย่างมาก การคัดเลือกวัสดุการใช้ดีไซน์ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ based on กีตาร์ boutique high end มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นคุณภาพที่ออกไปสู่ท้องตลาดเนี่ยผมเชื่อมั่นนะครับว่ากีตาร์นับหมื่นตัวที่กระจายในประเทศไทยเนี่ยและก็ในหลายประเทศทั่วโลกนะครับ ก็จะเป็นกีตาร์คุณภาพที่ลูกค้าและนักดนตรีมืออาชีพศิลปินมากมายเนี่ยให้ความไว้วางใจใช้เล่นจริงบนเวที Saint Matthew ก็เลยมีกีตาร์รุ่น สี่สิบห้า Grand Deluxe ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุด ไม่ใช่เพิ่งออกวางตลาดนะครับ เราจำหน่ายกีตาร์รุ่น สี่สิบห้า Grand Deluxe มาอย่างยาวนาน ห้า ปีกว่าแล้ว และที่สำคัญก็คือรุ่นนี้ได้รับการยอมรับในต่างประเทศ ขายในประเทศไต้หวัน ขายในสหรัฐอเมริกานะครับ เพียงแต่ว่าเราเองไม่ค่อยได้เข้ามาพูดถึงซีรีส์นี้เท่าไหร่ จนมีวันหนึ่งที่ทางทีมงานการตลาดของเราบอกว่ามีคำถามว่ารุ่น Saint Matthew รุ่นไหนเป็นรุ่นท็อปสุด วันนี้เราเลยทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายถึง สี่สิบห้า Grand Deluxe ลองไปติดตามกันนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไง นี่คือกีตาร์ตัวที่สวยที่สุดในความเห็นของผมนะครับ นี่คือ จี เอ สี่สิบห้า Grand Deluxe รุ่นนี้ออกแบบมาตั้ง ห้า ปีที่แล้วนะครับ เป็นกีตาร์ที่ต้องเรียกว่าปราณีต หน้าตาดี มีความหรูหรา มีความลงตัวในทุกสัดส่วน นี่คือทรง Grand Auditorium ที่ใช้ไม้ European Spruce เป็นไม้หน้า ไม้ข้างไม้หลังเป็น Indian Rosewood ที่สำคัญการที่จะสะท้อนความเป็น Grand Deluxe ในสไตล์ สี่สิบห้า ของ Saint Matthew เนี่ย เรามีเดิน abalone รอบ Purfling เรามีเดิน abalone ตรงบริเวณ fingerboard ขึ้นไปยัน headstock บลาบริเวณหัว เรามีเดิน abalone ด้านข้าง แล้วก็พร้อมกับ binding ที่เป็นไม้เมเปิลสวยงามมาก และที่สำคัญก็คือมี abalone เดินรอบไม้หลัง และเส้น black strip ที่เป็นเส้นตรงกลางเป็น abalone ในขณะที่บริเวณ armrest ก็เป็นไม้เมเปิลซึ่ง armrest ของ Saint Matthew ตัวนี้เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่ปราณีตจริงๆนะครับ เส้น abalone เนี่ยขนาดไซส์กำลังพอดีนะฮะ ในขณะที่ rosette เป็น abalone ในสไตล์แบบ Saint Matthew ที่เป็นเส้นวงเส้นเดียว มาในสเปคที่เป็น bridge เป็น ebony fingerboard เป็น ebony และมี inlay ที่สวยงามมากๆ อยู่บน fret ห้า เจ็ด เก้า สิบสอง นะครับ พร้อมกับตัว tuner ที่เป็น engrave หรือแกะสลักเป็นสีทองนะ นี่คือหน้าตาที่ต้องบอกว่าเป็นสไตล์ modern เป็นสไตล์ที่สะท้อนความ ปราณีตความหรูหราลงตัว และที่สำคัญต้องเสียงดีด้วย Saint Matthew รุ่นนี้รุ่น สี่สิบห้า ก็เลยจัดไม้หน้าที่เป็น ไม้หน้าแบบ European Spruce ใส่เข้ามาในกีตาร์ตัวนี้ และนี่ก็คือทรง จี เอ นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะครับว่าทรง จี เอ จะให้ character เสียงแบบไหน ผมเชื่อนะครับว่าคนที่ตั้งใจฟังเสียงกีตาร์ตัวนี้ผ่านหูฟังดีๆนะครับ จะจับโทนจับ character ได้นะครับ นี่เป็นกีตาร์เสียงที่มีเนื้อเสียงที่ปราณีตสะอาด clear tone มากๆ และที่สำคัญก็คือเนื้อเสียงแน่น นี่เป็น character ที่กีตาร์ชั้นดีนะครับพึงมี และราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ Saint Matthew เนี่ยรุ่นนี้เนี่ย สี่สิบห้า Grand Deluxe อยู่ที่ราคาประมาณ สี่หมื่น ต้นๆ เท่านั้นเองเรียกว่าพอจะจับต้องได้ในขณะที่เป็นกีตาร์ที่เพียบพร้อมที่สุดนะครับ สิ่งเดียวที่ไม่มีให้ก็คือภาคไฟฟ้านะครับ เราดีไซน์กีตาร์ Grand Deluxe ไว้แบบกีตาร์ high-end คือไม่ได้ติดตั้งภาคไฟฟ้ามาให้ คนที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งภาคไฟฟ้าได้ในภายหลัง ตัว Grand Deluxe เนี่ยมีทั้งหมด สี่ ทรงนะครับ นี่คือทรงแรกที่เอามาพูดถึงเป็นทรง จี เอ มี Armrest สวยงามมากๆเลยนะ ความเนี้ยบในการประกอบของ Saint Matthew Series Grand Deluxe รุ่น สี่สิบห้า ต้องบอกว่าสวยแล้วก็ดูหรูหรามาก และที่สำคัญ abalone นี่เป็น abalone เกรดพรีเมียม ใช้มุกแท้นะครับ เดินรอบขอบบริเวณ headstock ทุกสิ่งทุกอย่างดูลงตัวที่สุดนะฮะ เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปนะครับ จะเป็นทรงอะไรเดี๋ยวติดตามครับ มาต่อกันที่ทรง โอ เอ็ม นะครับ ซึ่งเป็นทรงที่ยอดนิยมในประเทศไทย นี่คือ Saint Matthew โอ เอ็ม สี่สิบห้า Grand Deluxe นะครับ สเปคเหมือนกับตัวเมื่อสักครู่เลยครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ไม้หน้าก็เป็น European Spruce และตัวนี้ก็มี Armrest ด้วย เป็นกีตาร์ที่ต้องบอกว่าหน้าตาสวยงาม มี abalone รอบตัวเหมือนกันทุกประการนะครับ ผมลืมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าคอของ Saint Matthew รุ่น สี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นการต่อคอแบบ ห้า ชิ้นนะครับ ซึ่งให้ความแข็งแรงสูงสุดนะครับ คล้ายๆกับกีตาร์ Lowden นะครับที่ใช้คอต่อแบบ ห้า ชิ้นเหมือนกันนะครับ นี่คือส่วนที่ยังไม่ได้พูดไป กีตาร์ทรง โอ เอ็ม เนี่ยต้องบอกว่าเหมาะกับพวกสไตล์แบบ Finger Style อยากได้โน้ตเสียงชัดๆ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกีตาร์ตัวนี้นะครับ เนื้อเสียงนุ่มนวลชวนฝันนะครับ และที่สำคัญงานสร้างงาน Build Quality ต้องบอกว่าสุดยอดนะ เป็นกีตาร์ที่ เนี้ยบทุกจุด เนี้ยบทุกจุดจริงๆนะครับ แล้วก็ไม้คัดเกรดวัสดุแบบพรีเมียมสุดๆ เนื้อเสียงดีมาก แล้วในราคาที่ไม่แพงเกินไป มันมาพร้อมกับ hard case ด้วยนะครับ ตัวแรก จี เอ ตัวที่สอง โอ เอ็ม ตัวที่สามเป็นอื่นไม่ได้นะครับ เป็นทรง Dreadnought นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ พลังเสียงแน่นเหลือเกินนะครับ นี่เป็น ดี สี่สิบห้า Grand Deluxe ของ Saint Matthew รุ่นใหญ่สุดนะครับ สเปคก็เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มี Armrest มาให้นะครับ กีตาร์ทรง Dreadnought ตัวนี้จะไม่ได้ใส่ Armrest มาให้ เพราะว่า ดีไซน์แบบ Dreadnought เนี่ยถ้าไม่มี Armrest เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ match กับกีตาร์ทรง Dreadnought มากกว่านะครับ ตัวนี้ก็มา European Spruce Indian Rosewood เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่าคนที่ได้ยินเสียงไปเนี่ยต้องต้องบอกนะครับว่า เล่นแล้วมันมากทรง Dreadnought ตัวนี้ดีนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นทรงใหญ่ที่สุดของซีรีส์ สี่สิบห้า ก็คือทรง เอ เจ นะครับ Auditorium Jumbo นะครับ เป็นกีตาร์ที่ body ใหญ่ที่สุดของ สี่สิบห้า Grand Deluxe ไปฟังเสียงกันครับ เป็นกีตาร์ body ที่ใหญ่ที่สุดนะครับใน สี่ ทรงนี้ เอ เจ เนี่ยมาจาก Auditorium Jumbo ตัวนี้มี Cut Away นะครับ แล้วก็ body เรียกว่าเป็นทรง Jumbo ที่ผสมผสานกันระหว่างทรง Grand Auditorium ในแบบไซส์เล็กนะครับ ไซส์ที่เราคุ้นเคยกับกีตาร์จัมโบ้มาพร้อม Cut Away นะครับ ทรงนี้ศิลปินหลายท่านในเมืองไทยเลือกซื้อไปใช้นะครับ European Spruce เช่นเดียวกับทุกตัวนะครับ Indian Rosewood แล้วก็มี Binding มี Perfing มีตัวลายด้านหลังล้อมรอบเป็น abalone นะฮะ นี่คือซีรีส์ที่ต้องบอกว่าเราเนี่ยพูดถึงซีรีส์น้อยมากๆ สี่สิบห้า นะครับ และที่สำคัญก็คือเป็นซีรีส์ที่คนที่เป็นแฟน Saint Matthew เนี่ยสายลึกๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชอบมาถามหาแล้วก็ซื้อกันนะครับ และที่สำคัญก็คือโด่งดังมากในประเทศไต้หวันนะครับ รุ่น สี่สิบห้า Grand Deluxe เนี่ยเราขายในประเทศไต้หวันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ นี่คือซีรีส์ที่ท็อปสุดของ Saint Matthew ราคาเพียง สี่หมื่น ต้นๆ สี่หมื่น กลางๆ ก็สามารถหาซื้อได้มาพร้อมกับ hard case ไม่มีภาคไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ ซึ่งสามารถที่จะติดตั้งในภายหลังได้ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เอามาเล่าให้ฟังวันนี้เป็น Saint Matthew Grand Deluxe คนที่สนใจอยากจะได้ตัวจบ อยากจะได้รุ่นท็อปสุดของ Saint Matthew เนี่ย ผมเชื่อว่าถ้ามาลอง สี่ ตัวเนี่ยต้องโดนกลับบ้านแน่นอน วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ